The choice is made, you give it all to live and give and take Bound to be a mess on fairly certain. ไม่ปวยได้ยินหรือเปล่านะข้าวบูชามียดได้ไม่นั่งแรกทีละสองได้เลยครับรักเมียต้องอดทนโอเคโอเคโอเครักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องทรงเสียใหญ่เมียต้องสงสัยถ้าเกิดได้หัวใจสีแดงขาดได้เลยโอเคโอเคแต่ถ้าเกิดไม่ได้สีแดงเล่นค่ะพัน้เลยะโอ้อันนี้นะครับโอเคสีแดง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  นื่องจากดกีธมนกระดิกมาก็อ,าอยากให้พี่เคนสนุกอยากเห็นจังหวะแดนของเจ้าบ่าวในนี่สัญญารักกับว่าที่ภรรยาแล้วครับ,รบด้วยสัญญากับพ่อแม่ของว่าที่ภรรยาด้วยได้ครับ,บ,รบจะดูแลและรักเขาตลอดไปได้ครับ ขอ,อดังๆนะได้ครับดังนะคุณพ่อโสพลครับคุณแม่เพนพักครับเพนชนาทิพนะครับกำลังจะเป็นลูกเขยของคุณพ่อและคุณแม่เกฑนขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะรักป,ป่วยป่วยคุณพยามาสักชลาธรให้ดีที่สุดเฑนจะซื่อสัตย์และจับมือเดินไปกับป่วยด้วยกันครับผม ในวันนี้นะฮะสร้างความคึกคือสนุกสนานแล้วก็ต้องขอขอบคุณทั้งญาติผู้ใหญ่ของฝ่ายเจ้าบ่าว,าวที่จัดงานตามประเพณีให้กับทังฝั่งเรานะฮะเราก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งเมื่อนุ่สาวก,ก็รักกันชอบกันอยู่แล้วเราก็ยินดีเ่ียสนับสนุนนะขอให้ทั้งคู่ได้รักกันยั่งยืนนาน Days that I cost, take what I took. Something that loves me, but I'm torn out.